สวัสดีครับผมอาจารย์พิชัยยุทธพิชัยกุล ปัจจุบันรับใช้อยู่ที่โรงเรียนตรังคริสเตียนศึกษา อยู่ในส่วนของทีมงานอนุสาสกนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันพระธรรมของพระเจ้านะครับในชื่อเรื่องที่ว่าความเชื่อ ขอหยิบยกจากพระธรรมกิจการบทที่สอง ข้อที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด นะครับที่กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะกษัตริย์ดาวิดได้ทรงกล่าวถึงพระองค์ว่าข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ เพราะว่าพระองค์ประทับที่มือขวาของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะมิได้หวั่นไหว เพราะฉะนั้นจิตใจของข้าพเจ้าจึงยินดีและลิ้นของข้าพเจ้าจึงเปรมปรี อันหนึ่งร่างกายของข้าพเจ้าอยู่ด้วยความไว้ใจ เพราะพระองค์จะไม่ทรงละข้าพเจ้าไว้ในแดนคนตายทั้งจะไม่ทรงให้องค์บริสุทธิ์ของพระองค์เน่าเปื่อยไปนะครับจากพระธรรมตอนนี้ที่ได้อ่านไปเนี่ยนะครับ จะขอขยายความนะครับ ในความเชื่อความศรัทธาของคริสเตียนเราเนี่ยนะครับ เป็นความเชื่อที่มีหลักการและเหตุผล เราไม่ได้เชื่อแบบหลับหูหลับตา งมงายหรือว่าลุ่มหลงแต่เรามีเอกสาร มีการยืนยันและตลอดอย่างยิ่งเราเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตควบคู่กันไปกับพระคัมภีร์ซึ่งเราถือว่าเป็นความจริง นะครับในพระคัมภีร์เอง ได้กล่าวถึงบุคคลพิเศษต่างๆนะครับที่เป็นตัวอย่างหรือเราเรียกว่าท่านอาจารย์หลายๆท่านนะครับในจุดตรงนี้เราก็จะพบว่า แบ่งได้เป็นสามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่ง สำหรับผู้ที่มีความเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับนั่นก็คือ ผู้นั้นจะไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการดำเนินชีวิตติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้ารักษาความเชื่อรักษาความศรัทธาท่านผู้นั้นจะไม่หวั่นไหวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและอย่างที่สอง ไม่ว่า ผู้นั้นจะเชื่อและศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนหรือท่านนั้นก็ตามท่านนั้นจะยังคงวางใจในพระเจ้าอยู่ตลอดเวลานะครับและอย่างที่สามผู้ที่มีความเชื่อและความศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะไม่ละทิ้งพระเจ้า ทั้งสามอย่างนี้เป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติสำหรับผู้ที่ได้ชื่อว่าคริสตชนหรือคริสเตียนที่ เชื่อและศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายทีละ อย่างนะครับในส่วนของอย่างที่หนึ่งที่บอกว่าผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะไม่หวั่นไหว ก็อ้างมาจากพระธรรมกิจการบทที่สองข้อที่ยี่สิบห้าที่บอกว่าข้าพเจ้าได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอเพราะว่าพระองค์ประทับที่มือขวาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว กษัตริย์ดาวิดครับผู้เขียนพระธรรมตอนนี้ ได้รับการดลใจจากพระเจ้า ได้บันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าพระองค์ไม่หวั่นไหวพระองค์เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งถือว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ ไม่ว่าพระองค์จะประสบกับปัญหาเคยต่อสู้ในสงครามเคยต่อสู้กับสัตว์ร้ายและเคยถูกยึดอำนาจโดย บุตรของท่านเองนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับกษัตริย์ดาวิด ก็ตามพระองค์ท่านก็ไม่หวั่นไหวที่จะติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อกษัตริย์ดาวิดยึด ติดตาม รักษาความเชื่อความศรัทธาไม่หวั่นไหวไว้สิ่งที่กษัตริย์ดาวิดได้รับนั่นก็คือความเจริญรุ่งเรืองพระพรตกลงไปยัง ลูกหลานของพระองค์ท่านเนี่ยพันชั่วอายุคน นอกจากนั้นแล้วก็ยังคงมีตัวอย่างที่สามารถจะยกมาประกอบได้บุคคลที่เชื่อและศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่หวั่นไหวไม่ว่าจะเป็นชีวิตของท่านโมเสสไม่ว่าจะเป็นชีวิตของท่านโยชูวาหรือตลอดจนคนสำคัญสำคัญคณะสาวกทั้งสิบสองคนนั่นเองนะครับ ในประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือว่า ผู้ที่มีความเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะไว้วางใจ ในพระเจ้าตลอดเวลาอย่าลืมนะครับอย่างที่หนึ่งคือไม่หวั่นไหวอย่างที่สองจะวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าตลอดเวลา การวางใจนั้นก็เปรียบเสมือนกับการมั่นใจและรอรับ เปิดรับการช่วยเหลือจากพระเจ้านั่นเองนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใน พระธรรมกิจการบทที่สองข้อยี่สิบหกที่ผมจะยกมาต่อไปนั่นก็คือว่าเพราะฉะนั้นจิตใจของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงยินดีและลิ้นของข้าพเจ้าจึงเปรมปรีอันหนึ่งร่างกายของพระเจ้าข้าพเจ้าจะอยู่ได้ด้วยความไว้ใจ จากข้อตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะพบเราจะเห็นได้ว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นได้เผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆ แต่ท่านก็ยังคงยึดยังคงมั่นใจยังคงวางใจในถ้อยคำในพระคัมภีร์ที่ได้กล่าวไว้ ขอหยิบยกในพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบสามข้อที่ยี่สิบเจ็ดที่บอกว่า บุคคลที่ห่างเหินจากพระเจ้าจะพินาศ ดังนั้นบุคคลที่ห่างเหินจากพระเจ้าก็จะพินาศกษัตริย์ดาวิดรู้ในพระธรรมหรือในพระคัมภีร์เป็นอย่างดีข้อนี้พระองค์จึง ไม่อยากที่จะประสบกับความพินาศเพราะตลอดชีวิตของกษัตริย์ดาวิดก่อนที่พระองค์จะขึ้นเป็นกษัตริย์นั้นพระองค์อยู่กับชนชาติที่ประสบกับความพินาศ ประสบกับชนชาติที่ประสบกับความหายนะ นั่นก็คือชนชาติที่ตกเป็นทาสเป็นเชลยที่แพ้สงครามและถูกกดขี่นั่นเอง ในจุดตรงนี้เองนะครับ ทำให้กษัตริย์ดาวิดนั้น เราเรียกว่าเข็ดหรือภาษาใต้เราบอกว่าหลาบนะครับหลาบจำอะไรเงี้ยก็คือจำอย่างชัดเจนเลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตของพระองค์นั้นจะมั่นใจจะวางใจ ที่จะติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้ารับการช่วยเหลือจากพระองค์นะครับซึ่งจุดตรงนี้เนี่ย ถามว่าทำไมกษัตริย์ดาวิดถึง รับการช่วยเหลือจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทำไมท่านถึงวางใจเพราะในพระคัมภีร์อีกในหลายๆตอนได้กล่าวว่า บุคคลที่วางใจบุคคลที่มั่นใจบุคคลที่เชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์จะทรงยกโทษให้กับคนเหล่านั้นแทนที่จะต้องรับผิดชอบต่อการดำเนินชีวิตนะครับนั่นก็คือเราเรียกว่า ความบาปหรือความผิดการทำอะไรสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็จะเข้าสู่การพิพากษาพระองค์จะยกโทษให้สิ่งเหล่านั้นแต่ผล ที่เราทำผิดพลาดเรายังคงต้องได้รับนะครับขอให้เข้าใจอย่างนี้และอย่างที่สอง องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสถิตอยู่กับผู้ที่เชื่อและศรัทธาในพระองค์ ดังนั้นกษัตริย์ดาวิดจึงรู้เป็นอย่างดีว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้ากษัตริย์ดาวิดไม่วางใจไม่มั่นใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ความพินาศก็จะเกิดอยู่กับพระองค์ท่านดังนั้นพระองค์ท่านจึงเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตไม่ห่างเหินไม่หวั่นไหวแล้วก็ ไม่ละทิ้งแล้วก็วางใจคือประเด็นที่สองอย่างนี้นะครับและในส่วนของที่สามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงให้เกียรติกับผู้ที่เชื่อและศรัทธาติดตามพระองค์และอย่างที่สี่ องค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นทรงเป็นมิตรสหายกับผู้ที่เชื่อและศรัทธาในพระองค์ดังนั้นครับกษัตริย์ดาวิดจึงดำเนินชีวิตอยู่ได้ด้วยความยินดีและมีจิตใจที่เปรมปรีเพราะว่าท่านใช้หลักอย่างที่สองก็คือวางใจมั่นใจในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ขอทบทวนนะครับอย่างที่หนึ่งนั่นก็คือว่ากษัตริย์ดาวิดไม่หวั่นไหวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามยังคงรักษาความเชื่อความศรัทธาในการติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างที่สองกษัตริย์ดาวิดไว้วางใจมั่นใจในพระเจ้าและอย่างที่สามครับนั่นก็คือว่า กษัตริย์ดาวิดนั้น ทรงขอหยิบยกกิจการบทที่สองข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าพระองค์จะไม่ทรงละพระองค์ไว้ในแดนคนตาย ในอย่างที่สามผมขอใช้คำว่าละทิ้ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกษัตริย์ดาวิดหรือผู้ที่เชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะไม่ละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าถ้าเขาละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วในพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งได้กล่าวไว้นะครับว่าผู้ที่ห่างเหินหรือละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทำอะไรก็ไม่เกิดผลไม่ได้เลยนะครับซึ่งในจุดตรงนี้กษัตริย์ดาวิดไม่ละทิ้งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า หากเราห่างเหินหรือขาดจากพระเจ้าแล้ว เราจะทำอะไรไม่ได้ และก็เป็นจริง เราจะทำดีทำได้สักพักหนึ่งก็เลิกทำแต่พระเยซูคริสต์เจ้าต่างหากที่ผู้ที่ไม่ละทิ้งพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะทรง เสด็จมาติดตามมนุษย์และช่วยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากอุปนิสัยลักษณะหรือว่าความทัศนคติที่ไม่ดีพระองค์ทรงช่วยในสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้จึงเป็นเหตุให้พระองค์เสด็จลงมาประสูติในโลกนี้นั่นคือที่มาของวันคริสต์มาสและอย่างที่สองก็คือว่าที่กษัตริย์ดาวิดไม่ละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนที่เปิดใจเปิดความคิดเปิดทัศนคติรับการช่วยเหลือจากพระองค์และในอย่างที่สามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็พร้อมที่จะปกป้องผู้ที่เชื่อและศรัทธาในพระองค์ทุกคนดังนั้นขอย้ำว่าผู้ที่เชื่อและศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามีสามอย่างที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติ เลียนแบบเช่นกษัตริย์ดาวิดนะครับนั่นก็คือหนึ่งไม่หวั่นไหวสองไว้วางใจมั่นใจและสามไม่ละทิ้งพระองค์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอหนุนใจท่าน พี่น้องคริสเตียนทุกท่านนะครับและผู้ที่รับฟังอยู่วันนี้ขอ กล่าวคำว่าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ